เอาใจคนรักญี่ปุ่น พาบุกร้าน Kagurazaka Saryo ที่ตอนนี้เขามีสาขาแรกที่ไทยแล้ว ที่เซ็นทรัลลาดพร้าวชั้น สี่ ร้าน Kagurazaka Saryo มีความญี่ปุ่นแบบดั้งเดิมมากๆ เพราะว่าสาขาแรกตั้งอยู่ที่ย่านคางูราซากะ ในกรุงโตเกียวตั้งแต่ปี สองพันสาม จนถึงปัจจุบัน ซึ่งมาเปิดที่ไทยก็ไม่หลุดคอนเซปต์แบบเดิม Cafe and Dessert ที่มีขนมหวานอาหารและเครื่องดื่ม เพื่อมอบประสบการณ์ความญี่ปุ่นดั้งเดิมแท้ๆ ผ่านอาหารขนมบรรยากาศและการบริการในรูปแบบของซาเรียว ซึ่งเมนูในวันนี้เราก็เลือกโอบันไซหกเป็นเมนูใหม่ ซึ่งสิ่งสำคัญก็คือการใช้วัตถุดิบสดใหม่ตามฤดูกาล โดยเน้นการใช้ผักเป็นหลัก ควบคู่ไปกับปลาตามฤดูกาลผลไม้และถั่ว และขาดไม่ได้เลยกับเมนูของหวาน Strawberry Frozen S'more ของหวานจานนี้ถือว่าเด็ดมากๆ เป็นจานที่นิยมมากที่สุดแล้วในตอนนี้เลยก็ว่าได้ ด้านในจะเป็นสตรอเบอรี่และด้านบนจะเป็น s'more ที่ burn มาให้เรียบร้อยแล้ว และเครื่องดื่มที่สำคัญเวลาไปร้านอาหารญี่ปุ่นก็คือชานั่นเองค่ะ วันนี้เราเลือกสั่งเกนไมฉะเป็นใบชาเขียวผสมข้าวคั่ว
ค่ะ
ซึ่งมีกลิ่นเป็นเอกลักษณ์มากๆ
ว่า
ใครที่กำลังคิดถึงญี่ปุ่นอยู่ในตอนนี้ไม่ไป Kagurazaka Saryo ไม่ได้แล้ว